เท้าเท้า
เริ่ม
โอ้แค่นี้ โอ้ดีแล้วโดนแค่โอ้ถ้าโดนเอาเนี่ย อยู่ตรงนั้น
เหม็นชิบหายเลย
มันอยู่ในเงาไง นะแล้วตากแดดไว้จังหวะเออถ้าตรงไหนโดนแดดอะ ตรงนี้เนาะมุมข้างในเนาะที่วางอยู่
ไม่มีเลย
ใช่ใช่ แต่มันฝนตกไงมาหนึ่งสองมาหนึ่งสอง
จริงๆจะต้องแทงเข่าด้วยไม่ใช่เหรอ
หนึ่งสองหนึ่งสองเท้าหนึ่งสอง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 
ปล่อยมันหักเลย
หนึ่งสอง เนี่ยเราเก่งมันจะมาข้างหน้าดูพี่ เห็นปะหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เคสหนีแล้วเว้ยแล้วเคสต่อ
ซ้ายไปขวา
ทำไมมืดหรอ
กด
1 นาทีผ่าน
หนึ่งสองฮุกซ้ายไปขวา
เซียนเซียน
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวคล่อมจังหวะ แต่คล่อมจังหวะมันไม่มีแรงส่ง กด
1 นาทีผ่าน
หนึ่งสองฮุกซ้าย ฮุก ฮุก ขึ้น ขึ้น ไม่ต้องรีบเดี๋ยวคล่อมจังหวะ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง กันแล้ว เธอเงาแก้ว
หวยสักตีนเลย
ลำวง ลำวง
สายตูด
ลอย กระทง ลอยกระทงฝนกระทง ใจ
ไม่เห็นลองใส่ลองได้ปะ
ฝน เจอ ลอยกระทง
เจ็บเหรอ ไม่หมายถึงว่าถ้าเห็นลงได้
จะต่อยได้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
2 นาที
ไม่เป็นไร
มันไม่ปลอดภัย
เออทำไมคนนี้ไม่โกน2 นาทีอ่ะ
คนนี้ได้ตั้ง4 นาที
ไป ไปเลย ไป สนามพิธีกาย หน้าแฟนเก่า
มาแฟนเก่า
ไม่รู้ใคร
แฟนที่มันทิ้งเราไม่รู้ใคร
เหรอ
สรุป นายเคสนี่แหละดูแล้วอะ